สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำเมนูโปรดของเราอีกแล้วนะคะ ก็คือแกงฟักทองกะทิใส่หมูนะคะ อันดับแรกก็คือตั้งไฟใส่กะทิ คนให้กะทิมันแตกมันค่ะ ก็ต้องใช้ความใจเย็นแบบเย็นๆนะ ค่อยๆ ให้กะทิมันค่อยๆเดือดๆไป อย่าเปิดไฟแรงนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ พอกะทิเริ่มแตกมันแล้วเนี่ย เราก็ใส่หมูที่เราหั่นไว้ลงไปนะคะ แล้วก็คนพอหมูเริ่มสุกแล้วก็ปรุงรส รสดี น้ำตาล ชูรส น้ำปลานะคะ ปรุงง่ายๆแค่นี้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่พริกแกงนะ ซึ่งเราซื้อพริกแกงมาแบบในตลาดเผ็ดมาก ก็คือใส่ไปเยอะให้มันเข้มข้น พอทุกอย่างเดือดแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ฟักทองเข้าไป ใส่น้ำเพิ่มไปด้วยนะ เพราะว่าฟักทองมันสุกยากไง เราก็ค่อยๆต้มไป พอฟักทองเริ่มสุกแล้ว เราก็มาเช็คดู เอ้ย สุกพอดีหรือยัง จากนั้นเราก็รอสักพัก พอฟักทองสุกดี เราก็จะใส่ใบโหระพานะคะ ก็ปิดไฟได้เลย คนๆ โหระพาก็คือสุกแล้วพร้อมทานมาก ก็เป็นแกงฟักทองแบบฟักทองไม่ต้องเละมาก ก็คือพอดีอร่อย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ